พี่นัทคะฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยไหมคะห่างหายไปนานมากเลยอ่ะ
ก็สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้หายหายไปก็ไปถ่ายละครนะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องตราบาปของ Exact ทางช่องห้านะคะ ก็ตอนนี้ถ้าตอนนี้ดูละครอยู่ก็จะมีของบี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จบจากบี้ก็จะเป็นพี่มอสกับน้องน้องพิมพ์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะเป็นเรื่องตราบาปที่เล่นอยู่ ก็ character นี่ต่างจากที่เล่นมานะคะ ไม่ comedy ไม่มีเฮฮาแล้วจะเป็นออกแนวดราม่าหน่อย เป็นผู้หญิงแบบปากร้ายนะคะ เป็นเป็นหัวหน้าทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นออกแนวจะต้องแบบมีคดีต่อสู้อะไรต่างๆ ก็ลองติดตามชมกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีปีหน้าได้ชมละครเวทีนี่บอกไว้ก่อนกระซิบนะคะจะได้เตรียมตัวเก็บตังค์กันไปตั้งแต่ปีนี้ <laughs> แล้วก็ปีปีหน้านะคะ ก็คงจะมีงานละครเวที แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้วค่ะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แต่ว่าพี่นัทเป็นหวัดค่ะตอนนี้เสียงจะบี้ๆหน่อย ก็ happy happy นะคะ ขอบคุณมากค่ะ